หัวมัน
คันยกมองหันดีเลยเนาะตาทอ
อ๋อ
นี่มันมาตีขี้ดินอยู่นี่มันหล่ม
หลายหลายหลายเทเทใส่เลย เทใส่ถังเลยนะ
เทเลย
ที่เลย
โอเคเลย
ไปเหลือก็
เทเลยเทเลย
มา
หลายครับ
ก็ขึ้นมองหันคือ
ต้องลากำถือลายุกเลยสินะ
เนาะตัวสุดเลยเนาะ
โอ้ปลาหลายปลาหลาย
นี่นะขึ้นมองนี้เลยนะ
โอ้สุดเลย
ขอไปไหลไป
โอ้นักเลยลากบ่ไปเลยมีแต่ปลาทั้งนั้นวะโอ้
ออกแล้วตาทอ
หลายคักหลายคัก ตะทองลากบ่ไหวแล้วนัก
นะคืนนี้ยังว่ามันนักเลย
นักปลา โอ้นะสุดเลยสุดเลย
สุดเลย
มันมันถือเป็นคู่รถ
โอ้หนักขนาดเนาะตาทอง
รอบนี้มันถือเป็นคู่เลยรอบนี้
ต้มเหลือ
แล่นที่ต้มมันนะตัวมันล่มมองนี่มองนั้นมันบ่ล่ม
บ่แม่น ถ่าเบิ่งเลยถ่ายุกเลย เอาทางหลังไปแล้วนะ
โอ้ล่มเฮ้ยมองเออ
โอ้
ออกมาแล้วตาทอง
ทางหลังทางหลังทางหลัง เข้ามาเข้ามาเข้ามา อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุกได้กิน
ไปไป
ยกเลยไว้ไว้ไว้
ไปไป
โอ้ใส่นะใส่นะใส่นะ ยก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 
มา จับเลย โอ้ ต้มมากขนาด เดี๋ยวหอนนะ
อ๋อมีแต่กุ้งมีแต่นะ เป็นคู่หนึ่งพอดี
หมดขึ้นกันนะ
โอ้ มีแต่ขี้ดินเดียว สไลด์มาพวกมันมา โอ้ขี้ดินนี้มันมาตีขี้ดินอยู่นี่เนาะ
โอ้เนาะ
มองนั้นคักอยู่แต่มันมาตีขี้ดินมอง ฮะ มา
เฮ็ดจะได้
ใส่ทั้งหมดแล้ว
มันตัวนู้นใต้วะตัวนั้น
ฮะ
ยำนี่
บ่ กุ้งบ่ถือถือแต่ปลาซิวเนาะ
นี่ปลา เต็มเลย นี่ก็สุดยอดแล้ว
หัวมัน
คันยกมองหันดีเลยเนาะตาทอ
อ๋อ
นี่มันมาตีขี้ดินอยู่นี่มันหล่ม
หลายหลายหลายเทเทใส่เลย เทใส่ถังเลยนะ
เทเลย
ที่เลย
โอเคเลย
ไปเหลือก็
เทเลยเทเลย
มา
หลายครับ
ก็ขึ้นมองหันคือ
ต้องลากำถือลายุกเลยสินะ
เนาะตัวสุดเลยเนาะ